เลื่อนเฟซบุ๊กไปมาเอไปพบอยู่ข้อมูลหนึ่งที่เพื่อนเผยว่าการล้างถ้่วล้างจานช่วยให้สามารถคลายเครียดได้ทุกคนคิดว่าแมนบอ โดย Times, เว็บไซต์ t ท m e s เผยผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยประเทศสหรัฐอเมริการะบุว่าการล้างถวยจานเป็นเทคนิคในการสร้างสมาธิที่ดีสุดยอดฝึกจิตใจบ่ให้จดจอและสงบนิ่งลงได้จะส่งผลในการควบคุมการเหตุเวกของทางกายและเคลื่อนไหวประสานกับการสังงานของสมองได้อย่างเป็นระบบระเบียบและมีประสิทธิภาพหลายขึ้นในขณะที่เฮาล้างถอวจานนั้นการควบคุมการหายใจของเฮาเกิดการจัดระเบียบการผ่อนล้มหายใจเข้าออก เส้นเดี่ยวกับการนั่งสมาธิรวมทางฝึกความมุ่งมั่นความสนใจไปที่กินของน้ำยาล้างจานส่งผลเห็นให้ระดับความเครียดความวิตกกังวลลดลงเห็นได้ชัดเจน66%เกิดความรู้สึกพลังแห้งบันดาลใจเพิ่มขึ้น63%ทั้งนี้กรุ่มผู้เซลซานอธิบายตืมอีกว่านั่นคือกับเวลาที่เ้องยางซาลงเห็นไ้มีเวลาคิดและคิดได้ดีขึ้นสมองปลอดโปร่งขึ้น ความรู้สึกเหล่านี้นักคน้นคว้าเห็นว่าจะมีการปรับอารมณ์ที่ดีขึ้นในเวลาที่ไว้ขึ้นอีกด้วยหูแบบนี้ทุกคนอย่าลืมล้างถ้วยจานที่มีดีกว่าความดุมันแน่นอน